ไหนบอกหน่อยซิใครโชคดีกันบ้างส่งข้อความเข้ามาให้อ่านแล้วอมยิ้มไปด้วยหน่อยได้หรือไม่นะคะจะได้พลอยยินดีไปด้วยไม่ใช่อะไร
อืม ครับ อืม
แต่ที่แน่ๆเมื่อวานนี้มีเศรษฐีใหม่เกิดขึ้นค่ะหนึ่งในนั้นนะคะที่ลำปางและไม่ได้ถูกแค่ใบเดียวไหนๆจะถูกทั้งทีถูกไปเลย2ใบนะคะรับไปเหนาะๆ12 ล้านบาทค่ะแล้วหนุ่มดวงดีคนนี้คือพี่ไพโรจน์ พัฒสาหรือว่าอาจารย์ตองเจ พร้อมกับครอบครัวนะคะรวมถึงเพื่อนสมาคมกู้ภัยมณีดวงแก้วด้วยอยู่ที่แจ้ซ้อนเมืองปานที่จังหวัดลำปางค่ะนำสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกรางวัลที่ 1 2 ใบไปลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐานที่สภ.แจ้ซ้อนกันก่อน อาจารย์ตองเจบอกว่าไม่คิดไม่ฝันเลยเนี่ยจะถูกรางวัลที่ 1 ตั้ง2ใบเนี่ยที่ผ่านมาก็มักจะซื้อติดไว้ 4-5 ใบเป็นประจำนะคะและครั้งนี้คนในหมู่บ้านก็ถูกรางวัลเล็กๆน้อยๆกันเกือบยกหมู่บ้านโอ้เป็นหมู่บ้านดวงดีเหรอคะเนี่ย ส่วนเลขที่ซื้องวดนี้ได้มาจากน้ำตาเทียนในขันน้ำมนต์ในวันทำบุญของสมาคมกู้ภัยมณีดวงแก้วนะคะ ซึ่งในวันงานก็อาจารย์ตองเจบอกว่าตั้งโอ้
อ๋อเนี่ยเหรอ เดี๋ยวก่อน
เราดูออกไหมคะว่าเป็น9เป็น696ไหมหรือยังไง
โอ้
โอ้ยจริง คุณผู้ชมว่าไปเลขรางวัลที่1อะเนาะ059696
อ๋อ
แล้วคุณผู้ชมดูเป็น696ไหม696เลยนะเนี่ย
ก็ปราดแรกก็มองเป็นอย่างนั้นเลยอ่ะ
เป็นแบบ 696แบบตะโกน
ไม่ต้องตีความตีเลขใดๆ
คือ ไม่ต้องมาสังเกตสังกาเป็นเลขอย่างอื่น
คงไม่มีใคร ดูกลับหัวแล้วก็แบบถ้าคนไม่มีโชคอะนะดูยังไงก็อุ้ยนี่มันเลข1ไทย
เออ
เออ
นึกออกไหมถ้าคนไม่มี มันแล้วแต่นึกออกไหมว่าคนตาดีได้ตาร้ายเสียอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ถ้าคนไม่คิดอะไรซับซ้อนมันก็ดูเป็น696อยู่เหมือนกันนะคะ
เออ โอ้ย แต่การหยดนี่คือมันหยดต่อเนื่องกันอย่างนี้ได้เลยเหรอมันแบบมันก็ดูแบบเนาะ
ก็นั่นน่ะสิก็นั่นน่ะสินะคะ
เออ แต่ทั้งหมดทั้งมวลมันอยู่ที่ดวง
ใช่มันอยู่ที่ดวง
ของแต่ละคนแล้วก็เขาเห็นเป็นเลขนี้แล้ว
ค่ะ
ใช่
เขาไปหาเลขนี้มาได้ด้วยอ่ะ
แล้วเราก็บอกอยู่เสมอเวลาเจอเลขอะไรอย่างเงี้ยเราก็บอกว่ามันเป็นความเชื่อตามวิจารณญาณนะคุณผู้ชมนะอะไรอย่างเงี้ยบอกอยู่เสมอแต่ว่าอันเนี้ยเขาเชื่อของเขาเขาไปซื้อมานะคะเพราะเขาบอกว่าในวันงานน่ะตั้งจิตอธิษฐานเลยว่าหากว่าถูกรางวัลเนี่ยจะสร้างอาคารกู้ภัยให้เสร็จและจะมอบรถกู้ภัยให้สมาคมด้วย1คันทีนี้พอเข้าไปในตัวเมืองลำปาง
เออ
ไปได้เลขนี้พอดีไปเจอที่แผงหลังโรงพยาบาลลำปางจะเหลือเหรอคะเลยสอยมาเรียบร้อยนะคะ
ใช้จ่ายชีวิตประจำวันแล้วก็สร้างฐานะตัวเองครับ แล้วก็ส่วนที่เหลือก็จะแบ่งใช้จ่ายในการช่วยเหลือสังคมครับ ผมก็ไม่คิดไม่ฝันครับว่าวันนี้ผมจะมีดวงและมีโชคถูกรางวัลที่หนึ่งครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับก็คือดีใจครับที่สร้างบุญมาเยอะครับ แล้วก็มีโชคมีลาภ ในงวดนี้ครับที่ถูกลอตเตอรี่2ใบจำนวน 12 ล้านครับ
อาจารย์ตองเจบอกว่าแม้ว่าจะถูกรางวัลเป็นเศรษฐีใหม่แต่ว่ายังไงก็จะยังทำงานด้านอาสากู้ภัยกันต่อไปนะส่วนหนึ่งก็เชื่อว่ากุศลผลบุญที่ช่วยเหลือผู้อื่นเนี่ยจะทำให้ตนเองถูกรางวัลเช่นเดียวกันนะคะ
อืม
นะหลายคนที่แสดงความเห็นกันเข้ามานะคะ
ครับ
ค่ะ
ตอนแรกบอกว่าให้ส่งข้อความเข้ามาอวดกันหน่อยจะได้แสดงความดีใจด้วยนะคะแต่ว่าพออ่านแล้วอ๋อเปลี่ยนจากแสดงความดีใจเป็นช่วยปลอบใจแล้วกัน
เออ <chuckles> เออ
อ้าวแต่ว่าในยูทูบพอจะมีอยู่นะคะ
เขาบอก อ๋อพอมีอยู่เหรอคะ
อืม
คุณธำรงญาติผมถูก5ใบเลขท้าย2ตัว
ค่ะ อ๋อ
อืม
ญาตินะคะ
ญาติ
ญาติค่ะญาติ
ญาติ ก็ยังดีก็ยัง
ญาติ
นะคะแต่ว่าในแฟนเพจ
ดี
CH7HD News มีแต่เฉียดไปเฉียดมา
มีแต่แบบยิ้มแห้งๆเหรอ
อืม
มีแต่แบบยิ้มแห้งๆนะ
คะ
ครับ
คะ
นะ
ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวอีก
ส่งกำลังใจนะคะ
14-15 วันเจอกันใหม่
ค่ะ
ของผมงวดนี้ก็ คือต้องบอกว่ารู้สึกพอใจที่ไม่ได้ซื้อเพราะ
อ๋อ
อ๋อ
ว่าพอดูเลขที่มันออกมาแล้วอะเป็นเลขที่เราแบบ
เหนือความคาดหมายไม่ได้คิด
ไม่ได้คิดจะซื้อ
ไม่ได้คิดเลย
เลย
เลยก็รอตัวไป
เท่ากับมีเงินเก็บไป
ถูกต้อง
นะคะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ